กิจกรรมที่เรา สนใจมากๆนั่นก็คือนี่ครับ Polynesian Spa นะครับ สวัสดียามเช้าครับ เช้าวันนี้นะครับ กิจกรรมที่เรา สนใจมากๆนั่นก็คือนี่ครับ Polynesian Spa นะครับบอกว่าเป็น World Top 10 Spa ของโลกนะครับ โอ้โหนะฮะเพราะว่าเมืองโรโตรัวเนี่ยนะครับก็เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเป็นเมืองสปาก็คือเขามีน้ำแร่นะฮะเป็นน้ำแร่ที่มีชื่อเสียงนะครับสำหรับสุขภาพนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับ อันนี้เราจองมาทั้งครอบครัวเลยนะครับ Polynesian Spa นะฮะนี่ครับ Geothermal Hot Spring and Therapy นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนั่งชิลอุ่นๆชมวิวแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับ ว่าข้างในบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ นี่ฮะก็เตรียม ชุดว่ายน้ำมานะครับ หรือเขาอาจจะมีชุดว่ายน้ำให้เช่า นะครับ ข้างในก็จะเป็น กว้างๆแบบนี้นะครับ มีร้านกาแฟ นะฮะ นี่นะครับ สำหรับค่าเข้าไม่แพงนะครับ ก็เป็น Lake View Private Pool กับ Sky View Private Pool นะครับ ก็จะมีตัวของ Private Pool ด้วยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ข้างในก็จะมี ที่ช้อปปิ้ง นี่ครับ Our Story นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสปา โอ้โห ตั้งแต่ยุคอดีตนะครับ แรก ๆ เลยก็คือ 1878 นะฮะ นี่ครับ คนก็เริ่มมาแช่น้ำแร่กันนะครับ แล้วก็เป็นน้ำแร่แบบบ้านเล็กๆ แบบนี้ครับ เป็น 1882 หลังจากนั้นก็สร้างให้มันดูถาวรขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับนี่ฮะจนปัจจุบันนี่เป็นเหมือนสปาแบบค่อนข้างจะเต็มรูปแบบเลยนะครับ ผมเคยไปครั้งหนึ่งลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ที่ไอซ์แลนด์นะครับ ก็จะชิลประมาณนี้นะครับ อันนี้เราเข้ามาภายในบ่อแล้วนะฮะ นี่ โอเค แต่ละบ่อก็จะอุณหภูมิไม่เท่ากันนะครับ อย่างบ่อใกล้ๆนี่ก็เป็นบ่อ alkaline เป็นด่าง บ่อถัดไปตรงนู้นก็จะเป็นกรดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับนี่อันนี้ก็เป็น reflexology นะครับ ก็คือเป็น track ทางเดินนะครับ ก็คือจะช่วยเรื่องของกระตุ้นนะครับ ตามฝ่าเท้าของเรานะครับ ซึ่งจะช่วยอะไรบ้างก็ตามนี้เลยครับลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ตับ ถุงน้ำดีกระบังลม โอ้โห ช่วยหลายอย่างมากก็คือเพียงแค่เราเดินตามทางตรงนี้นะครับ นี่นะก็พูดง่ายว่าข้างในเนี่ย ข้างล่างก็เป็นน้ำแร่ที่มีก้อนหินนะครับ แล้วเราก็เดินชมโอ้เดินชม landscape ที่เป็นภูเขาไฟตรงนี้ไปด้วยนะครับนี่เป็นภูเขาไฟ เวลาเราเหยียบเนี่ยจะมีก้อนหินเป็นตะปุ่มตะป่ำแข็งๆเอ้ยดี น้องดีมากเลยอ่ะ เออ มันเหมือนมันเหยียบกระตุ้นแบบ random อ่ะ ดีอ่ะ
เนี่ยเราก็มาข้างล่าง
ฮะ เออ
ไม่กล้ามาถ่าย
เออ รอบๆนี่ก็คือเป็นเหมือนบ่อน้ำแร่เลยนะครับ ถ้า <coughs> ในยุค
หลาย step ให้เราเลือกเลยดิ
อ่าฮะ
หลายแบบแบบ
เออ มีหลายแบบให้เราเลือกนะครับ แบบแหลมมากแหลมน้อยได้หมดเลยครับ กระตุ้นใต้ฝ่าเท้า แล้วก็ตรงข้างล่างนี่เขาบอกว่าอันตรายนะครับ อย่าลงไปข้างล่างอาจจะร้อนแบบเป็น100 องศาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ
ร้อยค่ะเพราะมันเดือดเห็นไหม
เออ มีเดือดด้วยบุดๆออกมานะครับ ข้างนอกก็คืออาจจะเป็นสลับ challenge นะครับสำหรับคนที่ <laughs> อยากจะแช่
ไม่เคยได้ไม่เคยได้หรอ
หนาวกว่านี้ เราก็จะต้องแช่แล้วเราก็จะขึ้นมาให้มันเย็นขึ้นแล้วก็ลงแช่ใหม่ไม่งั้นจะร้อนเกินไปว้ามีนกด้วย นกมาพอดีเลยครับ ว้าวสดชื่นมากๆครับ มองไกลๆเห็นไอน้ำโผล่ขึ้นมาเวลาเรานั่งเครื่องบิน ถ้ามันเป็นช่วงกลางวันนะครับ มองลงมานี่เราจะเห็นเลยว่า มีควันเยอะเต็มไปหมดนะครับนี่ฮะแล้วก็เมืองนี้นะครับโรโตรัวเนี่ย ก็จะได้กลิ่นแบบกำมะถันขนาดนั่งเครื่องบินอยู่ยังได้กลิ่นกำมะถันเลยครับมันผ่านปล่องควันพอดีนะฮะข้างๆนี่ก็จะมีlandscape ให้เราไปเดินเล่นด้วยนะครับบรรยากาศดีมากๆครับตอนนี้นะฮะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ ถ้ามาโรโตรัวเนี่ยพลาดไม่ได้เลยต้องมาที่นี่นะฮะไปแช่บ่อไหนต่อ เหยียบเท้าแล้วเป็นไงบ้าง
สบาย
สบายมากเลย
เหมือนได้นวด
ใช
อยาก่นวดนานแล้ว
บ่อฝั่งนี้เป็นบ่อด่างนะครับ อุณหภูมิไล่จาก39 38 39 แล้วก็ 40 ข้างใน ซึ่งฝั่งนี้จะช่วยเรื่องของผิวหนังเล็บ
ผม
สุขภาพผมต่างๆนะครับ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นบ่อที่เป็นกรด เป็นกรดก็จะช่วยเรื่องพวกอวัยวะภายในข้อต่อ
ลง
จอยรูติซึมต่างๆ
ไม่มีใครลงสักคนอ่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องผิวหนัง อันนี้ต้องแช่ฝั่งนี้ เพราะฝั่งนี้เรายังไม่ได้ลงเลยไป
ไม่มีใครลงเลยอ่ะ
เพื่อเล็บ นี่แหละเดี๋ยวเรากำลังจะลง
มันเสียวอ่ะ
<laughs> ลงมาทุกบ่อเลยแหละ หลังจากที่เราแช่น้ำแร่เสร็จครับ โอ้โหพลาดได้ไงครับ Hell Gate ครับ อันนี้ก็คือเป็นบ่อหมักโคลนนะฮะ เห็นนะข้างในบ่อหมักโคลนนะครับ ก็เป็นบ่อหมักเพื่อสุขภาพนะครับ มีชื่อเสียงไปทั่วโลกทำให้คนเนี่ยอยากมาหมักโคลนที่นี่เพื่อสุขภาพนั่นเองนะครับ ช่วยหลายอย่างเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็เตรียมชุดเรียบร้อยนะครับ ซึ่งบ่อโคลนที่นี่เนี่ยเขาจะมี2กิจกรรมให้เราทำนะ ก็คือว่าเดินชมบ่อโคลนนะครับ บ่อโคลนเดือดกับอีกอันก็คือการมาแช่โคลนนะครับไหนๆมาถึงแล้วเราก็ต้องแช่โคลนอย่างแน่นอนนะ เนี่ยครับ ข้างหน้านี่คือบ่อโคลน ว้าว ตอนนี้เรากำลังลงบ่อโคลนกันแล้วนะครับอุ้ย สุดๆไปเลย เย้ ตอนนี้เราอยู่ในบ่อโคลน มันชื่อว่าอะไรนะ ชื่ออะไรนะ
Insert
ลืม <laughs> ลืมชื่อ
เฮล เฮลเฮลอะไร
เฮกอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮลเกต
Hell Gate Hell Gate หุยถ่ายตรงนี้สวยมากเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลย เย้ อันนี้จะช่วยบำรุงผิวนะครับ นี่ฮะ
ค้าขาย
มาแล้วแต่ว่าลงไปมันก็หมดอยู่ดี
ตอนนี้ เขา recommend ให้เราแช่ 20 นาที
ทั้งนั่งข้างบน
ทาหน้าเยอะ
นั่งบนแล้วลูกแข้ง
ถ้าเกิน20มันเป็นไรเหรอ
ก็ไม่เป็นไรมันก็จะร้อนเกิน
คัน เขาบอกว่าถ้าเกิน20จะกลายเป็นไฟ
เขาเริ่มงอก
เฮ้ยมีหิน่นะระวัง
นี หนึ่งบ๊ายบายเร็วนี่ อย่างนี้เย่ เย่
ลงแล้วนะ
เอาเลยทีนี้ทาให้ทั่ว
ถ้าเราลงนี่ก่อนแล้วไปลงน้ำน่าจะดีมากเลย
ให้ทั่ว <laughs>
สะอาดเลย
แม่ recommend ให้จริงๆให้มาเล่นนี่ก่อน
เออ
ให้มาเล่นนี่ก่อนแล้วค่อยไปนู่นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหน้านี่มันมี
อันนี้เราลงได้ไหมอ่ะได้เราต้องอาบน้
พอได้เดี๋ยวพอเราเสร็จตรงเนี้ย20 นาทีแล้วให้เราไปบ่อนู้นนะครับ บ่อนู้นก็คือเป็นบ่อล้างตัวนั่นเองก็จะเป็นเหมือนที่เราไปเที่ยวมาเมื่อกี้นะครับ
สองหลังแดงเลย
ใช่
ที่ข้างจะ
อุ้ยดูดิแม่เดินคล่องจริง เฮ้ยแม่เดินเร็วเลยอ่ะ
เออลอยได้อ่ะ
โอ้โหหลัง ใช่อุ้ยเดินอย่างเร็วอ่ะ <laughs> หลังจากที่ไปแช่น้ำแร่ด้วยสปริงด้วยเนาะแล้วก็
เดินเร็วเหมื
โคลนได้เดินคล่องเลยอ่ะ
อนขี่จักรยานเลย
โอ้โหสุดยอด นี่นะฮะ Hell Gate นะครับ Hell Gate นะฮะแม่เดินคล่องเลยเมื่อกี้
หรอ
เดินอย่างเร็วเลยเดินปลอเลย
เดินนำหน้าเลย
ใช่ตอนนี้เราก็แช่หมักโคลนเรียบร้อยนะครับเตรียมตัวกลับโรงแรม อาบน้ำแล้วเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวฮอบบิทต่อ ตอนนี้เราก็ส่งแม่กลับไปก่อนนะครับ <laughs> เพราะดูสภาพแล้วต้องเดินขึ้นไปข้างบนมันไม่ไหวนะฮะ แล้วก็อย่างฝนกำลังจะตกครับตอนนี้แล้วเราก็เตรียมร่มมาเรียบร้อยนะครับ เราต้องไปจอยกรุ๊ปก่อนนะตอนนี้ นะครับกรุ๊ปเราก็ น่าจะเดินไปไกลพักหนึ่งแหละ แต่เรากำลังตามกรุ๊ปเราไปอยู่ ตอนนี้เราก็เตรียมร่มมาเรียบร้อยนะฮะ พร้อมที่จะลุยต่อ ฝนก็ หนักใช้ได้ Yeah. นะครับบ้านหลังเล็กๆนี่ก็น่ารักนะครับ หลังจิ๋วๆ ทุกอย่างเป็นโมเดลเล็กหมดเทคนิคการถ่ายทำก็คือว่า คนไหนอยากให้ตัวใหญ่ นะครับเขาก็จะอยู่ด้านหน้ากว่า คนที่อยู่ ไกลกว่า ก็จะดูตัวเล็กนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้คนนั้นดูตัวใหญ่ก็ไปถ่ายกับฉากเล็กๆคนนั้นก็ดูตัวใหญ่ นะครับนี่คือวิธีเขา นะฮะก็เขาจะมีบ้านอยู่หลังที่เป็น actual size ก็คือเป็น 100% นะครับก็คือเป็นไซส์ที่เท่าคนปกติ ก็คือสลับคนแคระ ก็ไปถ่ายบ้านหลังนั้นนั่นเอง มีตากผ้าด้วยน้อง เราตากผ้าเล็กๆ <laughs> เสื้อก็ตัวเล็กๆนี่ฮะมีเราตากผ้าเล็กๆคนตั้งตัวเล็กมากแน่เลย ตรงนี้เวิ้งนี่คือจะบอกว่าสวยมาก นะเวิ้งนี่คือสวยมาก เหมือนในหนังเลยครับมีต้นไม้ใหญ่คู่ชา และนี่ก็คือบ้านของเฟรโดนะครับ นี่นะฮะเป็นบ้าน ที่เรียกว่า ไฮไลท์สุดนะครับ ทั้งหมดนี้เลย ตอนนี้เขาให้เข้ามาในบ้านด้วยนะครับ นี่ครับมาดูกันว่าบ้านเขา หลังใหญ่แค่ไหนนะฮะ นี่ครับข้างในบ้านก็มีเท่านี้เอง ว้าว สวยมากๆครับ อันนี้เขาทำจริงๆฉากจริงเขาไม่ได้ถ่ายในนี้แต่เขาทำให้มันสวยๆ ให้คนเข้ามาดู นะฮะ มีห้องโถงด้วยนะครับ เตาผิงด้วย มีหลายห้องเลยนะฮะ นี่นะครับทุกอย่างก็เป็นชิ้นเล็กๆไปหมดเลยนะฮะ มีห้องสวยๆโอเค เพราะตรงนี้ก็มี มองหน้าต่างออกไปด้านนอกได้ด้วยนะครับ นี่ฮะสวย ทุกอย่างชิ้นเล็กหมด
Excuse me. Can you please take a photo?
ครัว นี่น้องทำขนมทำอาหารด้วย ล้างมือ ทุกอย่างเล็กไปหมดเลย นะครับ
There's not much there to go by.
เล็กไปหมดเล
That's like
ย
combine the apples with the honey and
ลองดู หน้าต่างสินอกหน้าต่างเป็นไงบ้าง
เย็นนี้ทำกับข้าวให้เด
ว้าวมองไปด้านล่าง เหมือนเลย
ที่ล้างอันนี้ล้างเสร็จแล้วค่ะ
ล้างเสร็จแล้วเอาบดแป้ง
ล้างเสร็จแล้ว
ดูสิชุดเครื่องครัวข้างหลังมีอะไรบ้างดูสิ มีซินนามอน หลายอย่างเลย น้องเราไปดูห้องถัดไปซิมีอะไรบ้าง
น้องไปเก็บผักมาใช่
เก็บผักมาเหรอโอเค
เก็บผักเสร็จแล้วค่ะ
น้องอยู่ได้จริงเลยเนี่ยบ้านเนี่ย
ใช่
ไปดูสิ โอเค
เบบีเบบีมาดูห้องเก็บ
อยู่ห้องเด็ก ตอนนี้พามาดูห้องอะไรเอ่ย ห้องครัว
หยิบน้ำ
อ๋อบ่อน้ำบ่อน้ำอยู่ตรงนี้
มีน้ำ มีน้ำสไลด์ได้
แล้วก็ตอนนี้เรามีผลไม้โอ้ยน้องสบายนะน้องอยู่ได้หลายวันเลย
อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็นของเขานะครับโอ้ยมีไวน์ด้วยน้องดื่มไวน์หน่อยดื่มไวน์หน่อยที่เก็บน้ำผึ้งอุ้ย มีที่เก็บน้ำผึ้งด้วย
อันนี้พกไปออกรบไหมเบบี
ใช่ ใช่
หนูเตรียมให้
น้ำดื่ม ผักก็เก็บมาเยอะนะเนี่ยขอถ่ายรูปนี้รูปนึง ตอนนี้ก็เที่ยวชมเสร็จนะครับฝนหยุดพอดีฮะก็มาแวะที่ร้าน souvenir นะครับนี่ครับของน่ารักน่ารักเยอะมาก ครับถ้าใครที่ชอบนะครับ Hobbit Lord of the Ring เนี่ยฮะบ้านสวยๆแล้วก็ character ต่างๆนะครับถ้าใครชอบสะสม character นี่คือถือว่าใช่เลยนะฮะสวยมากๆเยอะมากๆครับ แล้วก็ยังมีกลุ่มของ พวก souvenir อื่นๆ อีกเพียบ แก้วน้องแก้วน้ำ นะครับเสื้อผ้า รองเท้าและอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางต่อกลับโอ๊กแลนด์แล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงโอ๊กแลนด์นะครับและแน่นอนครับอาหารไทยต้องเข้านะครับ เรามาร้านนี้ฮะ
นี่ไงข้าว
ข้าวต้มมัดนะข้าวต้มไส้กล้วยนะครับ
ข้าวต้มมัดยังมีเลยครับที่นี่ฮะ
นี่ไงไข่
นี่ครับแล้วก็ portion เขาใหญ่มากนะครับนี่ยังมาไม่หมดนะครับเราสั่ง
ผัดกะเพราหมูสับ
คนละจานสองจาน
กะเพราไก่
กะเพราไก่ไข่ดาว กะเพราไก่ไข่ดาว
กะเพราไก่ไข่ดาว
ใช่ ตำส้มตำ
ก๋วยเตี๋ยวไม่งอกครับ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวของ
ไม่งอกของใคร
ไม่งอกของ ของออน
ของออนสมฤทัยสางชัยภูมิ
นี่
ก๋วยเตี๋ยวแม่งอกนะครับ
อืมใหญ่นะ
ใหญ่มากเลย เกาเหลาต้มยำ
พริกแกง
ผัดพริกแกง ผัดไทยก่อนนะไปเลยของใคร เยอะแยะจริงๆเยอะมาก
โอ้ my god เยอะมาก มันเผื่อแบบ พึบพับพึบพับอันนี้กำลังขึ้นลิฟต์นะคะ
<laughs> กำลังขึ้นลิฟต์นะครับลิฟต์มีแค่นี้ก็ขึ้น <laughs> ลิฟต์มีแค่นี้ก็ขึ้น
แค่นี้แค่นี้
แค่นี้เองอ่ะ เนี่ย
อันนี้
แม่ปีนออกมาเลยได้นะ แต่ก็อยู่ตรงเนี้ย
คือตอนนี้มันยังไม่ถึง
เนี่ย เราก็อยู่ตรงเนี้ย เราก็อยู่ตรงเนี้ย
ประมาณ2 เซนนะ
เออ อีกนิดนึงจะถึงแล้วอดทนหน่อยกระโดดข้ามมาเลย
ใช่มันเหนื่อยกว่าเดิม
ออกมาเลยโอ้โห
คุณแม่หันไปดูแค่นี้แหละ
ขึ้นลิฟต์มา แค่เนี้ย <laughs> เริ่มต้นใหม่อีก ตอนนี้ก็อิ่มมากๆนะครับ เราก็ ออกจากร้านเรียบร้อยนะจะบอกว่าร้านชมนาเนี่ยนะครับอาหารรสชาติถึงมากคือเครื่องเขาถึงจริงเอาจอดกันอีกแล้ว
อูร้อนๆ
โอ้ ร้านอะไรเนี่ย
ชี้อ่ะ
ไปชี้อีกชี้อีก โอ้โหแล้วก็ portion อาหารร้านชมนาคือ
อันนี้ด้านหลังรถติดนิดหน่อยนะคะ
เยอะจริงๆแล้วก็อร่อย รสชาติเขาถึงเหมือนกับเครื่องเขาเยอะนะฮะแล้วเมนูคือหลากหลายจริงนะครับ สั่งมาแบบคนละหนึ่งที่เนี่ยคือแทบไม่หมด นะครับ ก็ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยเรากำลัง เดินกลับโรงแรมเพราะว่า โรงแรมเนี่ยอยู่ไปแค่2บล็อกเองนะครับก็เลยถือว่าเดินย่อยออกกำลังกายนี่คือสภาพของเมืองโอ๊กแลนด์ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยแบบว่าก่อสร้าง รถไฟใต้ดินอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะ
ก่อสร้างอย่างเงี้ยนึกถึงนิวยอร์ก
อืม ใช่
แต่ว่า feel ของถนนน่ะ
ไม่เหมือนกัน
รู้สึกเหมือนฮ่องกง
ใช่คือถนนเขาจะเล็กๆสูงต่ำสูงต่ำ
เป็นเมืองเมืองเหมือนฮ่องกง
ขึ้นลงขึ้นลง ก็ถ้าแถบออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะจะคล้ายๆกันคือเมืองเขาจะไม่เหมือนกรุงเทพไม่ราบเรียบเนาะมันก็จะ ตึกอยู่บนเนินลงเนินขึ้นเนินให้เราเดินไปตามถนนเราจะไม่รู้สึกมันราบเรียบอะรู้สึกมันต้องขึ้นต้องลงตลอดเวลา
ไม่มีหนาวใช่ไหม
หนาวนิดนึงจ้ะ นะฮะตอนนี้เราก็เป็น
จ้ะ
นิวซีแลนด์ เป็นคนนิวซีแลนด์แล้วนะครับเราเดินตามถนนนิวซีแลนด์ ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับโรงแรมเราอ่ะอยู่ในคาสิโนเลยครับ Sky City นะครับ เรามานอนพักค้างเพื่อพรุ่งนี้ เตรียมตัวบินต่อไปฮ่องกงครับ นี่นะครับเรามาถึงแล้ว ตึก นี้สูงมากเลยครับเนี่ย ว้าว ตึกสีม่วงๆไฟสีม่วงสวยนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ